เอาวันนี้เกิดยี่วันยี่สิบเอ็ดวันวันวันยี่สิบเอ็ดเกิดลินดาเออ
วันเกิด ลินด้า
เฮ้ยผีเสื้อมรกตด้วย
เอาแบบนี้ก็เอา เอาขนมลูกกวาดมาให้ดีกว่า
ขายได้ตัวละพัน
ผีเสื้อแอบผีเสื้อแพงเหรอ
ผีเสื้อแพง
มันจะมีบางตัวที่แบบว่าเป็นตัวแรๆแล้วมันจะแพงอะจับยากด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเอาแร่ไปบริเอ้ยไม่ใช่แร่ผมจะเอาของไปบริจาคไม่ไม่บริจาคนี่หว่าไม่ใช่บริจาคเดี๋ยวอะไรนะบูชา
เฮ้ยเอาป่าด้านในเปิดแล้ว
เอา ป่านี่มีงานอะไรครับตัดไม้เหรอ
เอาไปดูดิ
เอ่อไม้เนื้อแข็งครับผมไปฟาร์มให้ แล้วก็มีพวก แมลงด้วยจับได้
อืม
เนี่ยคันเบ็ดออดเมียมเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวไปอัพเฮ้ยประโยคผมต้องการสสวิงคืนนะ ต้องเอาไปอัพนะ
มีใครให้ผมยืมไหม ผมคืนกล่องฟ้าแล้ว
เออผมต้องไปหาลิงเดี๋ยวแล้วประโยคไปไหนเนี่ยไม่มาปล่อยน้องๆเหรอ
อ๋อเปล่าเมื่อวานลืมให้มีให้ลืมบริจาคก็เลยบริจาคกันแต่กลับไป
ต้องมานั่งเก็บเองเพราะว่าเคียวไปอัพ ไม่ใช่เคียวไปอัพเคียวอยู่กับประโยค
มันเป็นมนุษย์เมืองต่อไป
หืม
เป็นมนุษย์เมือง
วันนี้ร้านไม่ปิดเหรอ
คิดเองปะ
เหลืออะไรอีกอะ
เพราะว่าตอนนี้แร่น่าจะทะลุโลกมากครับคิดว่านะ
ไม่นะเหล็กปิดอ่าจบแล้ว
ใช่เหรอวันนี้ร้านเหล็กปิดเหรอแย่จัด
นี่วันอาทิตย์อะ
ร้านเหล็กปิดครับ
วันวันวันอาทิตย์ไหมเหรอ
วันอาทิตย์ร้านเหล็กปิดเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แลบแลบไม่ปิดแลบเปิดแปดโมงงั้นก็
เฮ้ยได้ทันตะวัน
งั้นก็ไปบูชาก่อนแล้วก็ไป
ปลูกอะไรเพิ่มทันปะวะ
ไปบูชาไปลงอาคมแล้วไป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 นั่นเออไปนั่น
อืม
ลูกอาจจะต้องไปจะตกปลาแล้วครับช่วงนี้
เราใน เรานี้รางวัลอะไรเนี่ยใครให้เครื่องอบแห้งมาอีกเนี่ย
ไม่ไหนละฮะ
ต้องเอาปลาไปบูชา
ปลาเหรอ อ่ะ จะต้องอัปเดตด้วยไหมเนี่ย
เออผมผมมีผมจะไปรับเบ็ดออฟเมียมกลับมาเดี๋ยวเอาไปยืมใช้ได้แล้วคุณก็ไปอัปเดตเองก็ได้
โอเค มันเปิดเก้าโมง
เอ ขายไปแล้วกันนะ อาณาจักรของเราใกล้จะลงมือโครงการกับสำรวจสตาร์เลตทาวน์ชาวเงือกที่จะมาเที่ยวข้างบนเหรอเนี่ย โอเค เปิดเก้าโมงงั้นผมไป ชาบูก่อนดีกว่า
เอ้ยมีใครมีสวิงให้ยืมไหมครับ
มีมีมี โอ้ขวาสุด
Thank you
อืม อ่ะโอเคถูกอันละ
อ่าก่อนไปก็ขอคุยกับหัวหน้าเผ่าสักหน่อยไหนหัวหน้าเผ่ากับวีข้างนอก
นี่ถ้าเสร็จจะได้เรือนกระจก โหแล้วได้
คุยกับครูด้วย
มะเขือเทศเนี่ยนะ
แปดโมงแล้วก็เอาฟอสซิลไปไอ้นั่นไปไปไปหาลิงก่อน
ปลดล็อกถ้ำความทรงจำ
เออ
อันไหนที่มันปลดสวรรณาวะ สักอย่างหนึ่งอะ
อัพเป็ดนี่มันใช้อะไรบ้างเนี่ย
เอ่อใช้ essence แล้วก็ คุณคุณเอาคุณอัพขนาดแล้ววะ
เออแบบเออทองแดงอ่ะ
ถ้าทองแดงก็ใช้แค่ไม้ธรรมดากับ essence แต่กี่อันผมจำไม่ได้
แล้วมันทองแดงขึ้นเป็นอันถัดไปก็เงินใช่ไหมอืม
เออนั่นแหละใช้แค่ไม้ธรรมดา
ไม้ธรรมดา
ไม้ธรรมดากับ
กับ
essence ที่เป็นเงินอะ ห้าอัน
โอเค
รับเครื่องมือที่อัปเกรดแล้ว
ทำไมยี่สิบอ่ะ
น่าจะยี่สิบนะเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง เอ่ออัพเป็นเงินใช่ยี่สิบครับ อ่าแล้วผมลืมเอาไม้ธรรมดามาตัวเอง เดี๋ยวเอาเบ็ดไปไว้กล่องขวามือสุดนะ
ลงครับลง
ลุงซันนี่ ซันนี่แกดูมีอายุมากเลยนะ ขายเลยนะ แต่รู้รู้
ต้องอัพตาข่ายขึ้นไปเป็นทองไหมหรือว่ายังไม่ต้อง
ได้ครับใช้ไม้เนื้อแข็งห้าอันนะ
เดี๋ยวอัพอัพไป งั้นอัพเป็ดแล้วกันตาข่ายอาจจะพอได้ใช้เป็ดตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้
ตะข่ายเก็บไว้ก่อนก็ได้เพราะผมกำลังจะอัพตะข่ายอยู่
เอาไปเลย
แล้วเราตกปลาแหล่งไหนดีครับ
อ่ามันจะมีทะเลมีตรง
แนะนำไหม
ตรงตรงเทพีอะตรงที่ชาบูอะแล้วก็ตรงตรงยักษ์ อืมแล้วก็ในเมือง
มันใช้ไม้เหนือแข่งกี่อันนะห้าหรือสิบนะ
สี่
โอ้แล้วมีตรงไหน
ห้าอัน
prefer ไหม
ผมจำไม่ได้ว่าปลาที่ต้องบูชามันมันเอาจากตรงไหนอะ อาจจะต้องไปเปิดดู
ยักษ์มันตรงไหนวะ
แต่ถ้าคุณคุณไปตกตรงไหนเยอะคุณไปตกที่อื่นบ้างก็ดีครับ
ข้างบ้านไอ้เนี่ยเหรอ
นะ
ไอ้ไอ้นี่ปะในทำปะในทำปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวในท
แตกต่างไงแตกต่างในในไอ้ดันน้ำอะ
ำแตกต่างเหมือนกันเหรอ
เออ
ตรงไหนอะตรงยักษ์อะ
ตรงยักษ์เลยมันจะมีน้ำ ตกยากหน่อย
ไม่เหรอ
คุณอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมพาไป
อ๋อตรงตกปลาตรงไม้เนี่ยนะ โอเค
สองวัน
ไหนผมลองไปดูดิ ใช่ปะ เอ่อ
ผมไป เปิดฟอสซิลก่อน
โอ้ดึงโคตรดีดึงโคตรดี ประสิทธิภาพ
สมุทรปราการอยู่ไหนเออใช่แถวนั้นแหละ
แล้วปลาไปทำอะไรนะ
ปลาก็ไปบูชาก่อน ถ้าบูชาแล้วค่อยเอาไป
แล้วปลาไหนที่ต้องบูชา
บริจาค อืมจำไม่ได้ครับ <laughs> ก็มันขึ้นมาต้องบูชาก็บูชา
นะ
ถ้าคุณกด inventory มาแล้วเอาเมาส์ไปจิ้มมาถ้ามันมีเขียนว่าบูชาก็ต้องบูชา
มันเป็นปลาแบบ มันก็ดูบูชาแล้ว อะไรอะ ตรงไหนไม่ค่อยได้ตกกัน
ไม่รู้ ผมไม่ได้ตกที่ไหนเลยอะต้องถามสุกี้อะ
แถวถ้าแถวแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำแถวแถวถ้ำมาผมไม่ค่อยได้ตกนะ
อืม
น้ำเหรอ
ทะเลก็ไม่ค่อยได้ตก ทะเลด้วยของผมนะไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไอ้ตรงที่ที่บูชา
บูชานานๆทีมีบ้าง
ทะเลสาบอาจจะต้องไปโตะเออ
ไม่บ่อยอ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตกปลาด้วยแหละ
ก็ต้องเริ่มตกปลากันบ้างแล้ว
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวมันเริ่มฤดูใหม่กาปลาก็เปลี่ยนอีก
อ๋อ แต่ตอนนี้ cutscene ต้องจบก่อนนะ
โหแมลงตัว
ทำไมยกโซฟามานานขนาดนั้นวะ
อ๋อไอ้คลาสสิกยกโซฟาผมเจอมาแล้วด้วย
แม่งเออจะไปเปิดกาชา
กาชาร้านหลิงเหรอ
โซฟาฝั่งกาชา
กาชาร้านร้านหลิงกันเนี่ย
เออผมต้องไป ต้องไปร้านหลิงไปอัพเนี่ยด้วยด้วยว่ะชิบหายแล้วลืม
แบตเตอรี่จากไหนเนี่ย
เอ้อันนี้มัน เป็นจุดวาร์ปปะวะจำไม่ได้
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ฟอสซิลไปเลยฟอสซิลหยิบมาตั้งสี่สิบกว่าอัน
บ้านไม่ใช่ทางนี้ดีกว่า ไม่ได้มาบ่อยด้านซ้ายเนี่ย ลืมไปแล้ว
ทำไมรู้สึกเหมือนฟอสซิลมันจะทำช่องเต็มง่ายจังวะ
อืม ร้านหลิง เอา essence อัพอะไรก่อนดี อัพหญ้าก่อนดีกว่าเนาะน่าจะเห็นผลกว่า อัพหญ้า สุกี้คุณกดอัปเกรดคุณภาพผลผลิตได้ปะ
อ่ะอันไหนอะ
ในช่องของลิงเนี่ยอันล่างจากร้านค้า
หญ้าแห้งคุณภาพระดับทองแดงอยู่ระหว่างการประมวลผลจะพงได้อีกสองวัน
อ๋อโอเคไม่ได้ อืม นี่เราจะธรรมดาไปขายเลยแล้วกันนะ
อ่าฟอสซิลจำนวนมาก ต้องถามว่าบริจาคไปกี่อันแล้ว เฮ้ยมีให้บริจาคเยอะเลย
ก็ดีนะ
speed เลย speed เลย speed เลย
เอ้ยนี่ไม่นี่มันโสมนี่หว่า โสมน้ำหน้าปะประโยค ฮัลโหลประโยค
ฮัลโหล
โสมมาโสมน้ำหน้าปะ
ใช่ใช่
ฮะ
อย่าลืมมารับเอ่อผลไม้เพิ่มพลังกันนะครับ
เอ่อรับได้แล้วเหรอก็ไปใช้ไปใช้พลังให้หมดก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยมารับมันจะได้เต็มร้อยอีกรอบ
เออเราเก็บเลยเพราะมันไม่หมดหรอก
เอ๊ะหรือมันรับมาแล้วมันยังไม่กินวะ จำไม่ได้แล้ว
ยังไม่กินยังไม่กินมันให้มาเป็นอัน
อ๋อก็ต้องไปรับก่อน ก็ไปรับเลย เออต้องไปที่ผลผลิต
งั้นผมก็ขอเอา อันไหนที่มัน ขายเอ๊ะพวกนี้มันบูชาได้ปะบูชาไม่ได้เลย
อืมฟอสซิลบูชาไม่ได้เลยไปอัพได้เลยครับ
งั้นฟอสซิลก็ไปลงอาคมเลยแล้วกันนะ
เออ
ไม่แต่ไอ option ที่มีอยู่เนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ยไอไอตีหล่นนี่คืออะไรเนี่ย
มันเอาเมาส์ไปจิ้มดูได้นี่ ว่ามันคืออะไร
มันเขียนบอกมันจะบอก
ไม่ค่อยแจ้ไหนเท่าไหร่จำไม่ได้ลืม
เพิ่มโอกาสในค้นหาไอเทมหายากมีโอกาสที่ไอเทมจะเกิดเมื่อโจมตีฮะ อะไรคือมีโอกาสที่ไอเทมจะเกิดเมื่อโจมตี
ไม่รู้ครับ
โอกาสที่เราไอเทมมากขึ้นโอกาสทำลายซากในหนึ่งครั้ง เอ่อ drop ของหายากนี่จำเป็นไหม
อันนั้นคือคุณใช้อาวุธอะไรอ่ะ แล้วคุณใช้ของอะไรอ่ะ
เอ่อ อะไรนะอีเตอร์อีเตอร์ มันโจมตีอะไรวะก่อน
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะขุดหินมั้งแล้วได้ของปะ
ไอ้พวกปลาที่มันชูชาแล้วคืออะไรขาย
ก็ขายเลยใช่ครับ อาชูชาแล้ว
เกลียดมันใช่ไหม
ชูชีปลาซาดีนมั้ยล่ะ ยาแห้งเอาไปยัดไอ้นี่เลย ยัดไส้โลไว้ก่อน
มันบ่อปลากระพงแดงปะเนี่ย
นะบอกกับพงแดง มีแต่กับพงแดงเหรอ
เออ ทีพีเลี้ยงแต่กระพงเหรอ
เฮ้ยใบหยกแม็กไม่ยอมปล่อยน้องออกมา โหล
เหรอ
มาหล่ออะไร คุณเลี้ยงน้องยังเนี่ย
เรียกแล้วนะ
ใช่เหรอคุณปล่อยออกมาแล้วเหรอ แล้วแบตเตอรี่มันทำไงเดี๋ยวครั้งหน้าผมต้องไปหาวิธีเอาแบตเตอรี่มาดีกว่า คือน้องกลับไปแล้วสี่โมงเหรอใช่ปะวะ
เวลาทำงานเหรอ
<laughs> หมดเวลาทำงานไม่ให้หมดเวลามากินข้าวดิ น้องออกมากินข้าวข้างนอก เอ่อ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
ความแรงการโยนเนี่ยมันมีผลต่อปลาที่ได้ไหม
มันน่าจะมันมีผลกับเอ่อ ดาวของปลาครับ
เนี่ย
คือยิ่งโยนไปไกลๆมันก็มันจะได้ปลาที่แบบว่าตัวใหญ่มีโอกาสได้ปลาที่ตัวใหญ่ขึ้นก็ได้ดาวเยอะขึ้นอ่ะ โอ้ใครระเบิดไหม
ตัดเลย ฟอสซิลเยอะครับช่องไม่พอขอขอกล่องเพิ่มแล้วกันนะ
เออ ผมเอาของไปใช้บ้างดีกว่าทั้งนั้นนะ
มีสี่สิบชิ้นเท่ากันใช่ไหม เออ
ขวานก็ต้องเอาสวิงเร็วนะ เอามีนสวิงอ่ะมีนสวิง
มีสวิงบ้าหลังประโยคเอาปะ
เออมีสวิงวะ เฮ้ยอันนี้มีเยอะว่ะ
เอาล่ะงั้นก็ไป ไปไหนดี ไปขุด ขุดใต้น้ำไปหน่อยแล้วกัน
สวิงเร็วเนี่ยมีสวิง โอ้ยเอาระเบิดมาอีกแล้ว
โอ้โห
ว่ามันไม่ถึง
เออ
โอ้มันต้องใช้อันที่เป็นร้อยเลยเหรอ ไม่ถึง What the fuck ต้องเอาอัน เดี๋ยวสุกี้ไม่ระเบิด
ครับ
เออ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 
โอ้ย
โอ้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ ใจเย็น เช็ดไหมเนี่ย
ฝากคนอื่นฟังไปก่อนแล้วกันนะ คือมันต้องไปดูด้วยว่าไอ้พวกไอ้ของพวกที่เราเอาไป เอาไปอัพไอ้เอาไปใส่ออฟเนี่ยมัน มันดีแค่ไหนในการทำออฟ ถ้ามันดีมากมันต้องเก็บไว้แบบ เอาไปอัพขั้นหลังๆไม่งั้นมันจะจะอัพขั้นหลังยาก ดูหลอด progress อะถ้าหลอด progress มันขึ้นแบบ ร้อยหนึ่งอะไรต้องเก็บไว้ก่อน อัพเอาใช้พวกที่แบบถูกๆไปก่อนอะ
ได้ของบริจาคเพิ่ม
ใช่เหรอคุณไปทำอะไรมาประโยค
ก็จับคือปกติลงน้ำผมไม่ค่อยได้ลงกลางคืนเท่าไหร่
อ๋อ ไม่มันไอ้นั่นคุณดูก่อนนะว่ามันในชาบูได้หรือเปล่า
เช็คแบบเช็คแบบ
ตอนนี้ ตอนนี้ชาบูสำคัญกว่านะ ฟิตตาต้า ฟิตตาต้านี่ของดีนะ เออผมทำแมลงทอดได้แล้วนี่หว่าเดี๋ยวผมเอาแมลงชิบหายแล้วแล้วแมลงที่เรามีอยู่มันแพงมั้งวะเนี่ย
ดูทีวีอะ
เคลียร์กล่องแมลงดีกว่า ไอ้แมลงวันเนี่ยถูก เออ เชื่อว่าแต่ละอันมันเท่าไหร่วะเอามาให้หมดก่อนเลยแล้วนะ คือถ้าอันแพงเนี่ยมันเอาไปทอดไม่คุ้มหรอก อันนี้ถูก อันนี้ราคาไม่รู้ได้ไงวะ ผีเสื้อมรกตมงกุฎ อันนี้แพงขายเลย เอ่อ ชิบหายละ จำได้ว่าราคาว่าถูก เอาตะขาบไปทอดกินนะ อันนี้ อันนี้ก็ขายได้อยู่ ถ้าเกินร้อยขายได้ ชิบหายแล้วพวกนี้มันเท่าไหร่วะเนี่ย ถ้าที่ไม่รู้ราคาก็ขายไปเลยแล้วกันเนาะ
อืม
เอาล่ะได้เวลาเอาแมลงไปทอด ใครอยากกินแมลงทอดบอกนะครับ ทำให้ ฝีมือผมเอง
ไอ้ของของใต้ทะเลที่ต้องทำเมล็ดอะ
อืม
มันเก็บมาครบแล้วนะก็ถ้ามีพืชก็เอามาผสมได้เลย
แจ้งสุกี้ได้เลย
กล่องนี้กล่องอะไรเนี่ย
เอา เอาไปแจกชาวเมืองได้
มีขนแกะมัดใหญ่มัดเล็กมีแมงกะพรุน
มันเคยเป็นกล่องแมลงอะครับ แต่ตอนนี้แมลง
อ๋อ
แมลงเอามาทอดกินละ
งั้นผมเอาของที่ยังไม่ได้ชาบูไปชาบูหมดเลยนะ
เออ เอาไปชาบูให้หมดเลย โอเค ทอดหมดละ ได้มากี่ตัววะเนี่ย อ๋อ เออ มันได้ระดับนี้ด้วยเนี่ย โห แมลงทอดเจ็ดสิบตัว
ห้าตัว
แม่งเอ้ย
เชือกนี่กล่องไหนนะ
อะไรนะครับ
เชือกอยู่กล่องไหนวะ
ฮะ
ใต้สุดเหรออ๋อโอเค
อะไรเบี้ยวๆนะประโยคขออีกที
ไม่เบี้ยวห้าทุ่มจะครึ่งแล้วครับ
เฮา นอนดึกปะเนี่ยประโยค
อืมนอนละ
อืม ใครจะจับแมลงเอาแมลงทอดไปกินได้นะ มันช่วยเพิ่มสแตทมั้งไม่รู้อะ ไว้ค่อยว่ากันอาทิตย์หน้าแล้วกันนะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้โห บริจาคอย่างเยอะ ทองคำแท่งแล้วกัน โอเค
เอาขายปลาได้เป็นพันโอ้โห
เงินก็เกินสองแสนอีกแล้ว แล้วก็
มันไม่มีแบบขายปลาให้คนมี demand สูงๆอ่ะ
<laughs> ไม่มีในเกมเนี้ย ไม่งั้นซอสพริกผมมันราคาตกหมดละ ขายไปแบบ ขายไปเป็นร้อยเป็นพันขวดแล้วตอนเนี้ย
<laughs> แต่ถ้าในมือนี้มีสุกาสองคนก็ไม่ลืมไม่พอปะ
<laughs> ใช่เหรอ?